สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
คิดว่าหลายท่านก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าโปเกมอนสำหรับในแต่ละประเทศก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับที่ใช้ชื่อเดียวกันในบางภาษา โดยในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกโปเกมอนที่มีชื่อภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นต่างกัน และความหมายของชื่อก็ค่อนข้างต่างกันอีกด้วย ซึ่งเราอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศที่เขาได้รวบรวมพวกมอนเหล่านี้ไว้ แล้วมันจะต่างกันยังไงบ้าง แล้วชื่อในภาษาไหนมันเหมาะสมกับตัวโปเกมอนมากกว่ากัน ก็ต้องรอชมกันในคลิปนี้ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เราไปดูมอนตัวแรกที่ชื่ออิงและญี่ปุ่นต่างกันดีกว่าครับ ตัวที่หนึ่ง Spearow ชื่อญี่ปุ่นโอนิซึซึเมะโปเกมอนลูกนกประเภทปกติบิน มีต้นแบบมาจากนกกระจอกและนกอีเสือ หรือบางครั้งก็อาจจะเรียกว่า Butcher Bird เนื่องจากนิสัยที่ดุร้ายของพวกนกเหล่านี้ จึงทำให้โอนิซึซึเมะเป็นนกนักเลงที่มีนิสัยดุร้ายเช่นเดียวกันสำหรับชื่อภาษาอังกฤษ Spearow ของมันมาจาก Spear ที่แปลว่าหอกก็อิงมาจากจะงอยปากที่แหลมคมของมัน และ Sparrow ที่แปลว่านกกระจอก ส่วนชื่อญี่ปุ่นโอนิซึซึเมะมาจากการรวมคำของโอนิปีศาจและซึซึเมะนกกระจอกพอนำมารวมกันจึงกลายเป็นโอนิซึซึเมะปีศาจนกกระจอกก็ต่างกันตรงที่หอกกับปีศาจนี่แหละครับอันไหนมันจะดูเข้ากับความเป็นโอนิซึซึเมะมากกว่ากันดีล่ะครับตัวที่สองแอมฟาลอสชื่อญี่ปุ่นเดนริวโปเกมอนแสงไฟประเภทไฟฟ้ามีต้นแบบมาจากแกะที่ถูกตัดขนและด้วยความสูงลายทางและมีส่วนที่คล้ายสัญญาณไฟบนหัวและหางก็อ้างอิงมาจากประภาคารเพราะที่ปลายหางของเดนริวสามารถส่องแสงสว่างได้รวมไปถึงชื่อนิยายไซไฟเรื่อง Do Androids Dream of Electric Sheep ส่วนร่างเมกาที่มีประเภทมังกรเพิ่มเข้ามาก็อิงมาจากมังกรของประเทศจีนซึ่งชื่อภาษาอังกฤษแอมฟารอสของมันมาจากแอมหรือแอมแปร์หน่วยวัดกระแสไฟฟ้าเฟรอสจากภาษากรีกแปลว่าประภาคารหรืออัมปาโลในภาษาสเปนแปลว่าการป้องกันที่มาของชื่อทั้งสามอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเจ้าแกะสายฟ้าตัวนี้ทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นเดนริวก็จะแปลได้ว่ามังกรไฟฟ้าทั้งๆที่ถ้าไม่เป็นร่างเมกามันก็ไม่มีประเภทมังกรแท้ๆแต่ก็ดันมีชื่อญี่ปุ่นว่ามังกรไฟฟ้าซะอย่างนั้นและถึงแม้ว่าพอกลายร่างเมกามีประเภทมังกรเพิ่มเข้ามาแล้วจะดูเหมาะสมกับชื่อเดนริวแต่ดูรูปร่างของมันสิครับมันเหมือนมังกรตรงไหนบ้างและถ้าคุณสงสัยก็ไปตามย้อนดูในคลิปมังกรของเราได้และขอแถมให้อีกนิดชื่อเดนริวก็อาจจะอ้างอิงมาจากเดนคิวที่แปลว่าหลอดไฟก็จะตรงกับหมวดหมู่ม่อนแสงไฟและที่มันสามารถส่องแสงสว่างได้อันนี้ก็น่าจะดูเหมาะสมกว่าทั้งเข้ากับตัวมันและเกี่ยวข้องกับชื่อภาษาอังกฤษของมันด้วยตัวที่สามแอบลาชื่อญี่ปุ่นเคซี่โปเกมอนพลังจิตประเภทพลังจิตก็ทั้งหมวดหมู่ที่เป็นม่อนพลังจิตธาตุพลังจิตแต่มันยังมีต้นแบบมาจากเวทมนต์หรือพลังจิตอีกด้วยนะครับทั้งยังมีความคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกและจิ้งจอกจากตำนานญี่ปุ่นส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ด้วยนอกจากนี้ยังมีความคล้ายกับตัวโอพอสซัมและหน้าตาคล้ายแมวซึ่งก็อิงการนอนเกือบทั้งวันของเคซี่มาจากแมวนี่แหละครับและถ้ามาดูความหมายของชื่อภาษาอังกฤษแอบลาก็มาจากคำว่า abracadabra เป็นคำพูดที่นักมายากลจะพูดเมื่อพวกเขาแสดงมายากลส่วนชื่อญี่ปุ่นเคซี่ก็อ้างอิงมาจากเอกาเคซี่ชาวอเมริกันที่ในข้อมูลระบุว่าเป็นผู้มีญาณทิพย์และมีพลังจิตก็ชื่อภาษาอังกฤษเป็นคาถาส่วนชื่อญี่ปุ่นมาจากชื่อคนก็ไม่ค่อยจะใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่เลยนะครับแถมชื่อทั้งสองอย่างก็ไม่ค่อยอิงต้นแบบพวกจิ้งจอกหรือแมวตามที่เรากล่าวมาอีกด้วย ตัวที่สี่วาลพิกซ์ชื่อญี่ปุ่นโลคอนโปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟ ดูจากรูปร่างหน้าตาและหมวดหมู่ของมัน แน่นอนว่าโลคอนต้องมีต้นแบบมาจากจิ้งจอกอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นจิ้งจอกแดงหรือคิซึเนะจิ้งจอกในตำนานญี่ปุ่นที่มีหลายหาง อายุยืนยาว และมีพลังเหนือธรรมชาติ จึงทำให้โลคอนสามารถเรียนรู้ธาตุประเภทผีและพลังจิตได้หลากหลาย และสำหรับชื่อภาษาอังกฤษวาลพิกซ์มาจากการรวมคำของคำว่า vulpes เป็นภาษาละตินแปลว่าสุนัขจิ้งจอก และ six ที่แปลว่าหกเพราะเจ้าโลคอนมันก็มีหกหาง จึงได้มาเป็นสุนัขจิ้งจอกหกหาง ดูเหมาะสมกับตัวมันสุดๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังอาจจะมาจากคำว่า Vulcan เทพเจ้าแห่งไฟของโรมัน ก็เกี่ยวข้องกับธาตุไฟของโลคอนนั่นแหละครับ และถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นโลคอนก็มาจากคำว่าโรคุที่แปลว่าหกเพราะมันมีหกหางคอนโรเตาแก๊สหรือเตาเผา ก็น่าจะเกี่ยวกับธาตุไฟของมัน และคอนความแค้นไม่พอใจ ก็อาจจะเกี่ยวกับคำสาปของร่างพัฒนาของมัน ถึงแม้ว่าแต่ละคำจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวของมัน แต่ไม่มีคำไหนที่อิงมาจากจิ้งจอกเลยนะครับ และจากในข้อมูลก็มีบอกไว้แค่ว่าคอนที่นำมารวมกับโรคุก็อาจจะมาจากเสียงร้องของสุนัขจิ้งจอกก็เป็นได้ ทั้งๆที่ชื่อภาษาอังกฤษวอลพิกซ์ก็เกือบจะตรงตัวเลยว่าสุนัขจิ้งจอกหกหาง แต่พอเป็นโรคอนกลายเป็นความแค้นของเตาเผาทั้งหกไปซะงั้น ตัวที่ห้าซูโดวูโดชื่อญี่ปุ่นอุโซกิโปเกมอนจอมเลียนแบบประเภทหิน ต้นแบบของอุโซกิอาจจะมาจากต้นไม้ขนาดเล็ก หรือไม้ที่กลายเป็นหิน ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟอสซิลพืช เพราะเจ้าอุโซกิเองก็ดูเหมือนต้นไม้ แต่ก็เป็นธาตุหิน ภายในร่างกายของมันเป็นหินบริสุทธิ์ล้วนๆ นอกจากนี้ยังอาจจะอิงมาจากการล้อเลียนหรือการเลียนแบบ ก็จะตรงกับหมวดหมู่ม่อนเลียนแบบของมัน ซึ่งสัตว์โดยทั่วไปก็จะใช้วิธีนี้ในการหลบซ่อนจากผู้ล่า อุโซกิก็เช่นเดียวกัน มันมักจะปลอมตัวเป็นต้นไม้เพื่อหลีกเลี่ยงจากการต่อสู้ และถ้ามาดูชื่อภาษาอังกฤษซูโดวูโดของมัน ซึ่งคำว่าซูโดเป็นการเลียนเสียงของคำว่าซูโดที่แปลว่าหลอกหรือปลอมแปลง บวกกับ wood ที่แปลว่าไม้ พอรวมกันแล้วจึงออกมาเป็นไม้เทียมหรือไม้หลอกๆ ซึ่งก็เป๊ะตามตัวของมันที่รูปร่างเป็นต้นไม้แต่ดันเป็นหินซะงั้น ส่วนชื่ออุโซกิเป็นการรวมคำของคำว่าอุโซแปลว่าเท็จหรือการโกหก และคิแปลว่าไม้ นอกจากนี้ยังอิงมาจากอุโซซุกิคนโกหก ก็ถ้ามองตรงๆไม่อ้อมค้อม ชื่อญี่ปุ่นก็อาจจะแปลได้ว่าคนโกหกหรือไม้จอมโกหก ส่วนชื่ออังกฤษไม้เทียมหรือไม้หลอกก็อาจจะยังไม่ชัดมาก แต่ถ้าคิดว่าเทียมหลอกโกหกเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อุซกิก็ถือว่าชื่ออิงและญี่ปุ่นมีความหมายคล้ายกันมากสุดกว่าตัวที่ผ่านๆมาแล้วล่ะครับ ทั้งๆที่ตัวสะกดและคำอ่านก็ไม่คล้ายกันเลยสักกันนิด ตัวที่หกเกรลี่ชื่อญี่ปุ่นโอนิโกริโปเกมอนใบหน้าประเภทน้ำแข็ง ซึ่งการที่มันเป็นโปเกมอนใบหน้า แน่นอนว่าต้นแบบของเจ้าโอนิโกริก็มาจากใบหน้าของคนเรานี่แหละครับ อย่างเช่นใบหน้าที่เย็นชาไม่พอใจเป็นต้น อีกทั้งยังอิงมาจากหน้ากากของกีฬาไอซ์ฮอกกี้ด้วย และที่ชัดเจนเลยก็คือซูรุเบะโอโตชิโยไคจากตำนานญี่ปุ่น ที่ว่ากันว่ามันตกลงมาจากต้นไม้และกลืนกินมนุษย์นามาฮาเกะชายสวมหน้ากากปีศาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตอนเหนือของญี่ปุ่น นอกจากที่กล่าวมาก็ยังมีลูกเห็บและข้าวปั้นที่เป็นต้นแบบของเจ้าโอนิโกริ ซึ่งชื่อญี่ปุ่นโอนิโกริก็มาจากการเล่นคำของคำว่าโอนิกิริที่แปลว่าข้าวปั้นอีกด้วย และมันเป็นการรวมคำของคำว่าโอนิแปลว่าปีศา จเนื่องจากต้นแบบและรูปร่างหน้าตาของมันก็เหมาะสมแล้วกับความเป็นปีศาจและโกริน้ำแข็งก็ตรงกับที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งและอิงต้นแบบมาจากลูกเห็บพอรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นปีศาจน้ำแข็งนั่นเองนอกจากที่กล่าวมายังมีความหมายของชื่อญี่ปุ่นอีกนิดหน่อยซึ่งมันก็อิงมาจากคำว่าโกลี่ที่จะแปลความหมายในภาษาอังกฤษได้ว่าผู้รักษาประตูส่วนชื่อภาษาอังกฤษเกรลี่เป็นการรวมคำของคำว่า glacier ธารน้ำแข็งกับ goalie ผู้รักษาประตูเหมือนภาษาญี่ปุ่นพอรวมกันแล้วกลายเป็นผู้รักษาประตูแห่งธารน้ำแข็งถึงแม้ว่าชื่ออิงและญี่ปุ่นจะออกเสียงเอเออีอีเหมือนกันแต่พอมาดูความหมายแล้วค่อนข้างจะต่างกันอยู่บ้างนะครับจากชื่อญี่ปุ่นข้าวปั้นหรือปีศาจน้ำแข็งพอมาเป็นชื่ออิงดันเป็นผู้รักษาประตูแห่งธารน้ำแข็งไปซะงั้นตัวที่เจ็ดจิกกี้พัฟชื่อญี่ปุ่นพูรินโปเกมอนลูกโป่งประเภทปกติ fairy ซึ่งต้นแบบของพูรินก็ตรงตามหมวดหมู่ของมันนั่นก็คือลูกโป่งเพราะว่าพูรินสามารถพองตัวได้คล้ายกับลูกโป่งและความน่ารักฟรุ้งฟริ้งมีขนนุ่มนิ่มและความสามารถในการร้องเพลงก็อิงมาจากตุ๊กตาเล่นดนตรีกล่อมเด็กนอนส่วนความกลมดุกดิกก็จะคล้ายกับแป้งพัฟหรือครีมพัฟและที่ชัดเจนเลยก็คือบอลยางเด้งดึงนั่นเองและเนื่องจากหูขนาดใหญ่ของมันยังอาจจะอิงมาจากกระต่ายดวงจันทร์อีกด้วยเพราะร่างพัฒนาของพูรินก็มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์แถมยังต้องใช้หินพระจันทร์ Moonstone ในการพัฒนาร่างและสำหรับชื่อภาษาอังกฤษของพูรินจิกลี่พัฟมาจากคำว่า jiggle ที่แปลได้ว่ากระตุกหรือการขยับเคลื่อนที่ทำให้พองอะไรประมาณนั้นอีกคำก็คือพัฟที่อาจจะแปลได้ว่าการระเบิดของลมเล็กๆพอรวมกันแล้วก็คงจะเป็นลมที่ทำให้พองจนระเบิดก็ได้ละมั้งครับดูๆไปแล้วก็เหมาะกับพูรินอยู่บ้างแหละครับแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมีคำแปลตรงตัวเลยล่ะครับเพราะพูรินในภาษาญี่ปุ่นก็คือพุดดิ้งมีความเด้งๆดุกดิกเหมือนกันและยังมีคำว่าพุจิที่แปลว่าตัวเล็กหรือถ้าอ้างอิงจากอนิเมะก็จะมีคำว่าพูริพูริอารมณ์โกรธที่เจ้าพูรินมักจะโกรธคนที่ไม่ยอมฟังเพลงมันจนจบจนมันต้องไปเขี่ยหน้าก็ไม่ว่าจะเป็นพูรินพูชิหรือพูริพูริต่างก็ดูเหมาะสมกับตัวมันมากกว่าจิกกี้พัฟทั้งนั้นพุดดิ้งชิ้นเล็กๆก็น่าจะดีกว่าพองจนระเบิดแหละครับจบแล้วครับสำหรับมอนที่มีชื่ออิงและญี่ปุ่นต่างกันยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้อีกเยอะเลยครับแต่สำหรับมอนที่เรารวบรวมมานี้ข้อมูลชื่อและต้นแบบค่อนข้างจะลึกถ้ามีที่ตกหล่นหรือผิดพลาดทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปและก่อนจะจบคลิปขอฝากช่องใหม่ตระกูล Watch จากพวกเราทีมงาน watchinwhat ช่องเดียวมันแน่นเกินไปเราก็เลยแตกหน่อมาอีกช่องเป็นทางเลือกสำหรับคอนเทนต์การ์ตูนอื่นๆทั่วไปมากมายหลากหลายแนวและถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้า